โอ้หรอเฮ้ยไม่ใช่แบบนี้ใช่ทำไมถ,ถึงมานั่งกินข้าวเช้าอยู่ที่บ้านของฉันได้เนี่ยแล้วก็ทำไมถึงไม่ว่าอะไรสักคำเลยอะไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นาไทยกะจานตัวเล็กนิดเดียวคงไม่เปลืองนักหรอกนะที่สำคัญนะกินข้าวพร้อมหน้ากันเนี่ยมันอร่อยกว่าด้วย <c oughs> นี่ตักมาซิ เฮ้ยน,น,นี่ขนาดหุงสามหม้อแล้วเนะอะที่เธอกินเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยอะ ที่สองรูจิกับไทกะไอ้ตายสิขนาดสัเลีย้ยบ้านนายยังเครียดจนขนหัวร่วงแค่นั้นยังหน้าตาอุบาทไม่พออีกหรือไงอ่ะพูดว่าอุบาทได้ไหมพูดไปแล้วเป็นสันเลีย้ยที่เหมือนกับเจ้าของซะจริงๆเลยนะเนี่ยนี่เธอสำนึกบุญคุณกันบ้างเราจะเข้าเช้าแล้วช่วยคนทำปิน่นโตให้เธอด้วยเด้อเนื้อห,หูชำม,มัดเลยเจ้าหมาห่วยอีกแล้วหมาอ่อนี่อีกแล้วนะเธอเอาปิ่นโตคืนมาเลายคืนมาพร้อมกับความรารถนาดีของฉันให้หมดเลยหูปากจะกินเน่าไปซะอไอ หลังจากเหตุการณ์ในคืนวันนั้นไอส้สก,กาเทกกะก็โผล่หน้ากินข้าวที่บ้านของผมทุกวันเดี๋ยวกันดน่แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นอะเดีย๋ยวไปถึงโรงเรียนแล้วนายต้องจัดการให้ฉันด,ด้วย,ายนายต้องจัดการเรื่องคิดามุระคุงให้เข้ามาสนิทกับฉันเข้าใจไหมอะ่ะนายสัญญ,ญาแล้วนะว่าจะคอยรับใช้ฉันเหมือนหมาเชื่องๆตัวนึ่งนะจ็ได้เปล่าล่ะก็ถึงม,มันก็กลายเป็นแบบนี้ไปซะงั้นแล้วถ้าหากลายทำไมส่สำเร็จแล้วก็นะ นิโนริน<า>อ๋อมาช้าจังไทกะอุ๊บแหมวันนี้ก็เ่าเรื่องดีนะลูนสาวัดนิโนรินอเอ๊ะไม่จริงแล้วเลนะ่อ,อุ้ยขอโทษฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าไทยกากะทาคสุคุงจะดิดนมขนาดเดินเคียงคู่ไปโรงเรียนด้วยกันแบบนี้นะไม่ใช่สมัยนี้เขาไม่พูด<อ>ไรเฉยๆแบบนั้นแล้วเธอก็ไม่เช่อเรื่องนั้นอังนั้นเหรองั้นต้องพูดว่าอะไรล่ะที่ไม่ลาสมัยนะ่แล้วสมัยนี้เขาพูดว่าอะไรล่ะฉันนึกไม่ออกเลยอะ ออกแล้วอา,าเวกใช่ไหมเขาบอกว่าไม่เช่อเรื่องนั้นฉันกับไอซ์ก,กนะน่ะแค่บังเอิญเดินมาเจอกันแถวนี้เองเนอะไอซ์จุ๋ยเอ้ยแค่บังเอิญเหรอบ้านอยู่ใกล้ๆกันมั้งเหรอถ้างั้น<อ>ไว้คว่อยเจอกันนะทักกระสุนครึงนี่มัเป็นนิร<ม>ุทีวีป่ะที่บอกในหางตาน,นี่นี่เองถ้าเราจะจะคบกับคุชิเอด็ดะ ต้องจับคู่ไอ้สกะกับคิตาบุระก่อนเดี๋ยวนี้ก็สวยแซ่เอาละวอล์กแค่นี้พอแล้วต่อไปก็จับคู่เล่นบาสเฮ้ยอ้สกะมาคู่กันเถอะได้ได้ได้บรคู่กันนะทากาสุคุงโอ้เก็ตบอลกันว่าไงทากาสุกับไอ้สกะาไว้ได้ตั้งใจน่าดูเลยนะใช่ค่ะไร้รุ่นก็ต้องตัวกีฬาไร้รุ่นแบบนี้ล่ะจะจะแกล้งพุ่งบอลใส่คนที่จับคู่กับคิตาบุระแล้วก็ นายก็จะแกล้งทันเป็นแดกตื่นยกใหญ่แล้วก็พาเจ้านันไปที่โรงพยาบาลที่เหลือก็แค่เอซกะกับคิตามูระจับคู่กันเองมาดูเออมาจับคู่กับฉันนะก็ได้นะผมมานี้เลยือกแบบนั้นสักทีก็ได้นะมแหม่ก็เป็นคล้ายกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิตามูระกูจะคู่กับเจเพียรนั่นแล้วหมายคามว่ายังไงกันล่ะเนี่ยลินปีฉันกูเชิดาเขาคนนี้เด็กกับผมมาจากนี้เลยนะกูเชิดาฮะกูเชิดาด้วยเหรอช่างฉะนอะ ทำตาแผลเลยเอ๊ะแต่ว่าเธอไม่มีการแบ,บ่งแยกชายหญิงอืมพี่สำคัญงวงแขนกล้ามเป็นมันมัดที่เห็นอยู่นี่นะเออเนี่ฮารุกะดมีอะไรเหรอจับลูกเดิมไม่ต้องใช้นิ้วโป้งนี่แน่ไม่ถึงอ่ะคุเชดาเส้นทางการฝึกควงลูกแบบซัตเตอรุนี่ยากจังเลยฮ <ห ả? S 1> ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรตรงนี้สงวนไว้เฉพาะคน,นเก่งมุกยี่เจ้นโตเฮ้พ เฮ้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 พาสพัสพัสพัสพาสอาเลยนะมารูออกโอ้อวิถีบอลสวยมากเลยเฮ้พูดเลยของเธอเนี่ยมารูออกก็สำหรับผู้หญิงทำได้ขนาดนี้ถือเก่งแล้วล่ะนะพัสเหรอย่าสิยังไงเขาเป็นผู้หญิงนะ,านะพาสโง่โทคทีนะเกียร์ะฉันขอรับผิดคนเดียวนี่โอ้ยโจร อะไรอ่ะเกิดขึ้นอ่ะแทกซูเอฟได้งานซื้อมือถือละเนี่ยการเข้าแล้วเราเยอซื้อมือถือที่มีเรื่องกับเขาไปทั่วไม่ไว้หน้าใครแต่เยนันก็ทุ่มเทจริงจังแบบไม่หวงภาพพจน์ของตัวเองเลยเห็นแล้วมันก็อดไม่ได้จริงๆที่อยากจะเอาใจช่วยฟังนะจะต้องทำเป็นเฉยๆแล้วก็เอาให้เขาไปอย่าไปสดสอาการใหที่เขาเห็นเ่ะฉันรู้แล้ว ทำตัวตามสบายใช่ไหมเอ้ยต้องรวดเร็วแล้วก็เรียบง่ายสบายสบายเอาแล้วนะเออคิตามูระอ๋อคิตามูระเหรอเมื่อกี้เขาบอกมีธุระก็เลยไปที่ตึกบีอะถ้าเขาสุขคุ้งก็มึงออกมาเมื่อกี้นี่เองอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะนั่นไงเอาไปโลเอ้อว้ายอะไรถอยไปถอยไปถอไปอะไรจะตีก็เหรอ เดวชมัดเอาเถอะแบบนั้นคงตามทันลเฮ้ยเอาเอาแล้วเอาแล้วสิเรลิวจีคุกกี้เหรอเจ็บชมัดหัวโนจะหน้าเรา <H at> อไงตัลองหาเจอไหมไม่เสียใช่ไหมเงาด้วยเหรอ,อไม่พูดไม่จาจเฮ้นมีตัวฉันซุ่มซ่ามขนาดนั้นเลยอ่ะเนี่ยนี่หล่อนไม่รู้ตัวเองเลยเหรอันส่งจดหมายรักให้เขาก็าดันเอาไปใส่กระเป๋าผิด จะไปดกักตีหัวเขาก็ดันหิวข้าวจนหมดแรงซะก่อนขณะเล่นบาสยซิโดนลูกบาสอัอาข้อสัเต็มหน้าเลยเงะจะเอาคุกกี้ไปให้เขาก็หกล้มตกบันไดแถมหล่นหายอีกอเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิยังมีอีกไม่ใช่เหรอที่เธอลืมใส่น้ำจดหมายในซองนั่นไงนั่นสินะ พุกกี้ขอชิ้นหนึ่งนะเฮ้เดี๋ยวมันเละหมดแล้วนะแล้วที่สำคัญน่ะกลุบกรุบอร่อยเธอเองก็ทำได้นี่นะน่าเสียดายนะเนี่ยเอาไว้คราวหน้าเคาทำใหม่อีกทีนะอะอะไรอะฮะ ผมเห็นกับตาเลยครับสองคนนั้นเอาไปซื้อหัวหอมกับหัวใจเท้าด้วยกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเป็นผัวเมียกันเลยล่ะครับทางคู่นะตอนเช้าเดิอนออกมาจากในชัตนหลอนเดียวกันด้วยละ่ะกลิ่นอายเรื่องผิสิีธธรรมโชยมาตแต่ไกลเลยที่สำคัญสองคนนั้นอ่ะคุกกี้ที่ทำเองมากินด้วยกันด้วยละ่ะอ้ามกันเลยเจ้านะาเอ๋จริงเหรอจริงเหรอโกหกหนะ่านี่มิโดริเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนซีของเธอเหรอ ไลฟ้านี่นายเข้าไปจักทีสิฮะตายใครตายเออขอเวลาหน่อยได้มะมดวงต่วันกำลังแห้งผักเขาเป็นอะไรของเขานะ่ะคุณก็เจดาไม่รู้สิ้้เคราเสียวเกยครับเอ๊ะฉันเหรอ <laughs> คุณช่วยดูแลไทกะให้ดีๆด้วยนะคะเอ๊ะไทกะน่ะก็เป็นเพื่อนคนสำคัญของฉันฉันขอร้อง่ะช่วยทำให้เพื่อนฉันมีความสุขด้วยเถอะนะคะเดี๋ยวซิคุเชียระที่พูดนั่นายความว่ามีความสุขเหรอฮะอย่างนี้เองอ่ะยินดีด้วยนะทล้คู่อะไรจิตตมรอะ ทําบ้าอยู่บนนั้นเลยเห็นพวกนายไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆฉันก็นึกแล้วพวกนายสองคนเนี่ยเหมาะสมกันจริงๆเลยนะไอ้สัคก,ก็ไม่ใช่ว่ก่อนนี่นี่นายอยู่สักที่นักศึษุถ้าเธอทําไถ่กรร้องไห้แล้วก็ฉันจะไม่ย,มยอมยกโทษให้เธอคูจีเอดา ฉันขอโทษนะเอ๊ะเห็นว่าฉันเข้าไปวุ่นวายในบ้านของนายแท้ๆทำให้มิโนลินเ,เข้าใจผิดเปล่าไม่ใช่หรอกอยู่แล้วสบายใจอยู่ที่บ้านนายแล้วฉันมันสบายใจอ,ะอ่ะเอะอตัวฉันนะั่นนะมีปัญหาข้อกับพ่อแม่ไม่ได้เพราะฉันไปบอกพ่อแม่ว่าจะออกจากบ้านเขา,เขาออก็เอาฉันมาอยู่ที่แมนชั่นหลังนั้นทั้งๆท,ที่รู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่ฉันเป็นคนยังไง คุกกี้ใน่ะเข็มจะตายใช่ไหมล่ะเอ๊ะพอเห็นมันเละทั้งถุงฉันก็รู้สึกเจ็บใจขึ้นมาเลยลองหยิบกินดูอะ่ะรสชาติแย่สุดๆเลยแต่นายก็กินมันเข้าไปทั้งถุงซะง,งั้นแถมมาโกโหกเช่นอีกเป็นแค่หมาหวยแล้วห่วงแต่เรื่องคนอื่นแบบนี้เดี๋ยวก็หัวล้าหรอกยุ่งน่ะมันต้องมายุ่งน,ะน่ะนี่นายเองกลุ้มใจบ้างหรือเปล่าเดียจีเรือมิโนลินเขาอ่ะอ๋อกลุ้มสินั่นสินะ สก,กทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจพวกเราเลยสักคนทั้งที่พวกเรากำลังรุวมใจขนาดนี้อยู่แท้ๆทำไมทุกคนถึงไม่เข้าใจพวกเราอ่ะพวกนั้นทุกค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 นน่าหน้ามาโหชะมัดเลยหน้ามโหชะมัดหน้ามโหดชะมัดหน้ามโหชะมัดเสิเร์ชเบอถือบ้าบอลคอแตกเลยกล้ ฉันเป็นไอ้เข้มแข็งที่เข้าใจกันสักหน่อยมีหน่อเลี้บ้านที่สุดที่จะมาแลคงบ้านที่สุดทำไมถึงไม่มีใครฟังที่ฉันพูดเลยสักคนนึงพ่อก็เหมือนกันแม่ก็เหมือนกันทุกคนเลยไม่มีใครเข้าใจฉันเลยสักคนนี่ขอแจมด้วยคนนะตัวเล็กเล่น็กตกขัวใครเนาะช่วยดึงหัวไม้สักหน่อยมันมีปอเกิดมาหน้าเหมือนนักเลงแล้วจะทำไม่าด้ ไปหลไรเปล่าเยวจีเสานี้มันเอียงไปหน่อยหนึ่งป่ะ,ะมันจะไปเอียงเอียงอยู่นี่วะใช่ป่ะใช่ย่ะชนะแล้วชนะแล้วดีละงนนั้นเอางี้ฮะพรุ่งนี้นะฉันจะไปบอกนะคิดต่บุระคุงแล้วสาสางทุกอย่างให้จบสาสางเหรอนายไม่ต้องทำหน้าที่เจ้าหมาอีกต่อไปละนับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปพวกเราก็คือเพื่อนร่วมชั้นที่อยู่บ้านติดกัน ไม่ขาดไม่เกินนี้อออบายบายทกกสุคุงอ้าอ๋อรีวจังทำไมเข้าเช้าวันนี้เป็นแบบเนี้ยคือยัดจังก็ชอบสบาวบักระป๋องอยู่แล้วนะอ๋อไทยกะจังเขายังนอนไม่ตื่นอีกเหรอ ไม่รู้สิดิวจังได้ทะเลาะกับเขาเหรอจ๊ะเปล่าซะหน่อยอืมอฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยนะ้อเอะอ้าอืมเฮ้อโอ๊ะน ง้นเออุ้ยอะไรเนี่ยไน่าสันตโลเอ่อทักทักาสุเอ่อคือว่าโทษทีนะที่ปล่อยข่าวลือแบบนั้นออกไปคุณไอซากอนนะเขาโมโหใหญ่เลยล่ะเอ๊ะชัาก็รือจิไม่ได้เป็นอะไรกันรือจิก็ไม่ใช่นักเลงหัวไม้ผู้จบก็อารวาสใหญ่นะ พูดไปเสือมือถือนี่น่ากลัวจริงๆด้วยฮะเห็นมั้ยฉันบอกแล้วว่าทาคาสุเขาไม่นช่กคนน่ากลัวซะหน่อยอ่ะนายพูดตอนไหนอ่ะที่สำคัญกว่านั้นนะท่านไม่ดีก็บพ่อเดี๋ยวนี้ก็เ,เป็นเรื่องหรอกโฉเชิดะทาคาสึกงขอโทษน,นะออะไรหรอคือว่าไทกะน่ะเขามาบอกฉันเอ๊เขาบอกว่าเขาไม่ได้คบกับทาคาสุคุงรอกดังนั้นแล้วอยากเข้าใจผิดนะเขามาขอร้องให้ฉันเข้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเด็กคนนั้นน่ะท่าทางจริงจังมาก เหมือนเขากำลังพยายามทำอะไรอย่างสุดชีวิตอยู่แต่ว่าแบบนั้นมันแบบนั้นมันนี่ทากษิสุงขงทากษสุขงยานี่จะทำอะไรกันนะ่วันนี้เธอจะบอกรักที่ตามุระไม่ใช่เหรอ,อจะจะินหน้ามาห่วงเรื่องของคนอื่นเขาอีกนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราคือเพื่อนร่วมชั้นที่อยู่บ้านติดกันไม่ขาดไม่เกินนี้ ไม่เกินนี้เหรอคิดจักราคงเงาคือฉันคือฉันคิดจักราคงค,ค,คือคือคือคิดจักราคงฉันอยากจะค,คือว่าฉันค,คือฉันเฮ้ยเฮ้นี่มันยังเช้าอยู่เลยนะถ้าเกิดแห้วขึ้นมาวันนี้ทั้งวันเธอจะทำตัวยังไงละเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอ๋อถึงยังไม่ค่อยแน่ใจก็เธอะ แต่ฉันคิดว่าฉันรู้นะว่าเธอกำลังจะพูดอะไรอ่ะดังนั้นก่อนอื่นขอถามไม่แน่ใจสักเรื่องหนึ่งก่อนนะตอนนี้เธอกาลังคบกับทากาสุคุงก็อยู่ไม่ใช่เหรออันนั้นน่ะมิโดริเขาเข้าใจผิดไปเองนะฉันน่ะไม่ได้เป็นอะไรกับทากาสุคุงเขาสักหน่อยเธอไม่ได้ชอบทากาสุเขาอยู่หรอกเหรอไม่ใช่สันหน่อยทากาสุคุงอ่ะเขาแค่อยู่บ้านใกล้กับฉันเท่านั้นเองอ่ะฉันไม่ได้ชอบเขาแม้แต่นิดเดียวเลยนะงั้นเธอเกลียดเขาเหรอฮะอเออ ก็ไม่ได้เกลียดหรอกแต่ไม่เกี่ยวนี่นะมันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยคืองี้นะถ้ากสุุ่งเขาเขาใช่ๆข้าผัดอ่ะรีวจีเขาเป็นคนที่ทำข้าผัดอะไรอะไรฉันกินยังไงล่ะแล้วก็ให้กำลังใจฉันด้วยถึงขนาดยอมโกหกเพื่อให้ฉันสบายใจเข้อยู่เป็นเพื่อนฉันเพราะมีริวจิอยู่ด้วยเพราะมีริวจิเขาอยู่ด้วย ฉันถึงได้ฉันถึงกล้าที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้ไงล่ะแต่ว่าฉันนะนะคิจาบูราคุงฉันนะชอบเธออาสกะธอนี่สุดยอดจริงๆนั่นเหรอไม่ต้องห่วงความรู้สึกของเธอนะ่ะฉันว่ามันส่งตรงมาถึงฉันแล้วล่ะนะคิตาบุราคุงยังจำได้ไหมอาสกะเรื่องเมื่อปีที่แล้วอะ ตัวเธอนับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาหน้าตาดูตลกขึ้นเยอะเลยนะหน้นนนาตาตาลกเหรออืมเวลาที่เธออยู่กับทากาสุนะ่ะเธอชอบทั้งหน้าตาตลกจริงๆนะทากาสุน่ะเขาเป็นคนดีนะแล้วก็ไอ้สากาศที่คิดถึงหมอนนั่นจากใจจริงแบบเมื่อกี้ฉันว่าเธอเป็นผู้หญิงที่พิเศษมากแ,แบบเมื่อกี้เหรอหรอ๋อฉันพูดอะไรไปเหรอเอาเป็นว่า เห็นเธอเป็นเพื่อนกับทากษิแบบนั้นฉันก็สบายใจแล้วล่ะเดี๋ยวก่อนสิเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับลิวจีสักหน่อยนะว่าแต่หน้าตาเราตลกแล้วเนี่ยไม่ใช่สิไม่ใช่อสบายใจเหรอแล้วเรื่องอะไรล่ะไม่ใช่งเราพูดผิดเหรอล้วบอกเขาว่าชอบไปย่งงอะหน้าดูหน้าไอ้สักกะไม่เป็นไรหรอกไม่แล้วไม่เป็นไรที่ว่านะหมายความว่าไงล่ะเธอยังไม่เข้าใจเช่นพูดเลยนี่นะงพวกเราเน่ะจากวันนี้ไปจะต้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อย่างแน่นอนแต่ว่าฉันมาสารภาพรักเธอนะไม่ใช่เพื่อนนะ เพื่อนเหรอใช่แล้วเป็นเพื่อนกันโอ้โอเ้เขาโฮมรูมสายซะแล้วสิเราไอสกะก็รีบมาเถอะนี่พ่ร้องห้ซะแล้วนี่นี่ไหย นายมาได้ไงเนี่ยนี่นายเห็นหมดแล้วเหรอฉันไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจเหรอนี่นายแต่เธอเอาไงต่อกลับบ้านงั้นเหรองั้นเดี๋ยวทำกับข้าวให้กินนะเดีย๋ยวไม่ได้กินข้าวเช้าใช่ไหมว่าแต่เมื่อคืนได้กินข้าวหรือเปล่าเนี่ยคเดินเขา,ารัดสะดวกซื้ออีกเราซื้อพอจะทีเอถอะทำไมล่ะคือนายทำแบบนั้นเดี๋ยวคนก็เข้าใจผิดอีกแล้วพอได้แล้วนาไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอกหน้าออ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าฉันทิ้งเธอไม่ได้หรอกบอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับฉันยังไงเล้วนายไม่ได้เป็นหมาของฉันเลวสักหน่อยนี่นะงั้นเหรอใช่ฉันไม่ได้เป็นหมาเป็นมังกรดึงนั้นฉันจึงสามารถอยู่กับเธอได้ไอเอ้อไทกะทไทกะเหรอตั้งแต่สมัยก่อน สิ่งที่คู่กับเสือได้ก็คือมังกรและฉันก็คือมังกรตังนั้นแล้วมังกรตัวเนี้จะเขาอยู่เคียงข้างทาทกาแบบนี้ต่อไปอืมน,น,น่านจะยังมาตามใหญ่เลยนะดูจุดยืนกับตัวเองสักมั้งสินี่เธอเอ้าเฮ้ยมาได้แล้วข้าฉันหิวจะตายอยู่แล้วเอ๊แล้วก็มาช่วยกันคิดแผนใหม่ด้วย เจอแค่เนี้ยฉันจะไม่พยอยมตัดใจจะคิด่แต่เวลาคุณเขาลงนายจะบอกให้เอ่อหมายความว่าจะเป็นมังกรหรือหมาก็ช่างมันเทน,นานายบอกเองนะว่าจะอยู่กับฉันงั้นก็จงตั้งใจทำงานให้ฉันซะดีๆเข้าใจไหมเร็วจิเร็วไปเหรอเนี่ยนี่นายเร,าเร็วเข้าหน่อยสิยสครับครับไทยกะงั้นเหรอ Thank you